En Thai.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Hola.
Hola, hola.
Hola.
วันนี้มาหลายคนหน่อยนะคะ พาน้องมาถ่ายคลิปด้วยค่ะ ก็วันนี้เราจะมาเรียนคำแสลงแล้วก็สำนวนภาษาสเปนกันนะคะ
I'm looking at my brother.
ทำไม เราจะมาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นใครบ้าง เริ่มจากคนนี้
Es mi hermano Quique.
Hermano แปลว่าน้องชายค่ะ แล้วต่อมาก็คนนี้
Mi hermana, Paula.
แปลว่าน้องสาว โอเค
Yo Ano,
เอามาใหม่
ella Ana.
Mi hermana Paula.
แปลว่าน้องสาวค่ะ
Mi cuñada Sandra. Cuñada.
น้องสะใภ้ค่ะ เป็นแฟนของกิเก้ค่ะ ลองถามอายุด้วยนะคะ
Mi hermano tiene 28 años. Mi cuñada tiene 26 años y mi hermana tiene 26 años.
Veintiocho 28 อายุ 28 Veintiséis 26 Veintiséis 26 สองคนนี้
6.
26 เท่ากันค่ะ คนนั้น 28 แต่ว่าสมองอาจจะน้อยกว่านั้น <laughs> น้อยกว่า 28
12.
วันนี้เราจะมาเรียนคำแสลงแล้วก็สำนวนภาษาสเปนนะคะ เริ่มจากคำแรกเลยค่ะ
Friki, friki.
Friki แปลว่าเนิร์ดเด็กเรียน แล้วก็แปลว่าคนบ้องบ้องนิดหน่อยอะค่ะ
Mola, mola.
Mola แปลว่า cool แปลว่าเจ๋ง เจ๋งจังอะไรแบบนี้ค่ะ
Tío, tío.
Tío เอาไว้ใช้เรียกเพื่อนค่ะ เหมือนกับ sup dude แบบ qué pasa tío เป็นไงบ้างพวกอะไรแบบนี้ค่ะ Tío ใช้กับผู้ชาย Tía ใช้กับผู้หญิงค่ะ มีความหมายเหมือนกัน
Chulo, chulo.
Chulo แปลว่าอวดดี หรือจะแปลว่าสวยก็ได้ค่ะ เช่นชมว่าเห็นภาพวาดหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ qué chulo สวยจัง
Tiene un guantazo. Tiene un guantazo.
คืออะไร
Contín.
กวนตีน แปลว่ากวนตีนใช่ไหม
Pringao, pringao.
Pringao แปลว่า loser ขี้แพ้ค่ะ
Peña, peña.
Peña แปลว่าพรรคพวกแก๊งเหมือนกับพวกเดียวกัน
Canijo, canijo.
Canijo แปลว่าคนที่ผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงอะไร คนอ่อนแออย่างเงี้ยค่ะ
Kinky, kinky.
Kinky แปลว่าคนที่ดูน่ากลัวเนาะแบบทรงโจรแบบน่ากลัวน่ากลัวที่เราไม่อยากเข้าใกล้อะค่ะ
Agonías, agonías.
Agonías แปลว่าใจร้อนหัวร้อน
A cuadros, a cuadros.
แปลว่าประหลาดใจค่ะ
Apachas, apachas.
Apachas แปลว่าหารหรือแปลว่าแบ่ง
¿Ya?
Sí.
Enrollarse hablando. Enrollarse hablando. <laughs>
Slow slow
Enrollarse hablando.
แปลว่าคนที่พูดเก่งค่ะ
Estar pirado, estar pirado.
อย่างนี้ป่ะ
For example. <laughs>
แปลว่าคนบ้าค่ะ
Guay, guay.
Why แปลว่าสวย แปลว่าเจ๋ง ใช้ชมคล้ายๆกับชูโร่เหมือนกันค่ะในบางความหมาย
Guiri, guiri.
Guiri ไม่ใช่ <laughs> no
ฝรั่ง
Guiri เอาไว้ใช้เรียกฝรั่งผมบลอนด์ค่ะ เพราะว่าคนสเปนเขาไม่ค่อยผมบลอนด์กันเนาะ เขาเลยเอาไว้ใช้เรียกคนฝรั่งด้วยกันที่ผมบลอนด์ว่า guiri
Asian we call Chinese. China.
ส่วนคนเอเชียเขาเรียกว่า china ค่ะ เรียกเหมารวมกันหมดไม่ว่าจากประเทศอะไรเขาเรียก china
Coser y cantar. Coser y cantar.
แปลว่า ง่ายค่ะ
Bueno, eso venga.
หรือจะเปรียบเทียบว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
Tener morro, tener morro.
พวกหน้าด้านหน้าไม่อายค่ะ
Ir a currar, ir a currar.
แปลว่าทำงานค่ะ ไปทำงานใช่ไหม แปลว่าไปทำงาน
No me rayes, no me rayes.
แปลว่าอย่ามาทำให้รำคาญหรืออย่ามายุ่งกับฉัน
Estoy rayada, estoy rayada.
Estoy rayada estoy rayado มีความหมายเหมือนกันใช้กับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็พูด da ถ้าเป็นผู้ชายก็พูด do แล้วก็มีความหมายว่าฉันกำลังกังวล ฉันกำลังคิดมากค่ะ
Hacer la cobra. Hacer la cobra.
แปลว่าหลบหลีกการจูบอย่างเงี้ยค่ะ โกบราแปลว่างูก็ทำแบบทำตัวโยกไปโยกมาหนีจากการจูบค่ะ
Es un rollo, es un rollo.
แปลว่าน่าเบื่อค่ะ
Flipar, flipar.
แปลว่าทึ่งหรือแปลว่าประหลาดใจค่ะ ใช้ได้ทั้งทึ่งประหลาดใจในทางดี แล้วก็ใช้ได้ในทางตกใจในทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวกข่าวร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Tener un cacao en la cabeza. Tener un cacao en la cabeza.
Caraculo. Caraculo.
Caraculo แปลว่าหน้าตูดค่ะ แปลตามตัวก็ ass face ก็คือหน้าตูด
Estar empanado, estar empanado.
แปลว่าเหม่อลอยค่ะ หรือกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่
Pasmarote, pasmarote.
มีความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่าเหม่อลอย
No pillar algo. No pillar algo.
แปลว่าไม่เข้าใจค่ะ
Sacarse algo de la manga. Sacarse algo de la manga.
แปลว่าคิดอะไรใหม่ที่ทำเองอะค่ะ
Estar de capa caída, estar de capa caída.
แปลว่าเศร้าหรือแปลว่าเครียดค่ะ
Comerse la cabeza. Comerse la cabeza.
แปลว่าคิดมากจนเครียดคิดมากจนปวดหัวค่ะ
Ahogarse en un vaso de agua. Ahogarse en un vaso de agua.
แปลว่าคิดมากเกินไปคิดมากเกินไปโดยที่ความจริงแล้วปัญหามันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ
Sujetavelas. Sujetavelas.
แปลว่ากขคเหมือนกับ ทางนี้สองคู่ทางนี้สองคู่
Pero es aguantavela.
แล้วเหมือนพอล่าเป็นกขคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Sujetavelas.
Ser el alma de la fiesta. Ser el alma de la fiesta.
แปลว่าคนอัธยาศัยดี friendly
Petarlo, petarlo.
แปลว่าเป็นที่นิยมค่ะใช้กับคนก็จะแปลว่าเหมือนกับหนุ่มฮอตของโรงเรียนสาวฮอตของโรงเรียนแปะใช้กับสิ่งของก็แปลว่าของนั้นเหมือนกับเป็นที่นิยม
Por el morro. Por el morro.
แปลว่าของฟรีค่ะ
Por la patilla. Por la patilla.
แปลว่าของฟรีเหมือนกันค่ะ
Fantasma, fantasma.
แปลว่าขี้โม้ค่ะ
Te falta un tornillo. Te falta un tornillo.
แปลว่าพวก <laughs> ไม่เต็มค่ะไม่เต็มบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยค่ะ
Ser un rata. Ser un rata.
แปลว่าขี้เหนียวค่ะ
Dar la brasa, tabarra, chapa. Dar la <laughs> brasa, tabarra, chapa.
Cari, pero no digas así.
Too fast too fast
Dar la brasa. Dar la brasa.
คำนี้จะมีความหมายเดียวกันแต่พูดได้3แบบนะคะแปลว่าคนน่ารำคาญค่ะ
Ya está.
Ya está ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะชวนพวกนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับ
Quique.
ทำไม ตัวนี้ชื่อเนรอนเป็นหมาของซานดราค่ะ
Nerón.
Tiene los huevos negros.
¿Qué?
Míralos, negros.
เปโร
Perro. As Spain.
เปโร
Perro.
แปลว่าหมา
Y tienes que decir una que sea: el perro de San Roque no tiene rabo, porque Ramón Ramírez se lo ha robado.
Spain.
No entiendo.
Ya, sí, ya lo
Too much.
Repeat, repeat. Vale, pues los perros del curro no me dejan dormir.
Okay.
Dilo, rápido.
Los perros de culos
No me dejan
no me deja
dormir.
dormir.
No, you.
Now you because you cannot say R and you say
Muy bien. Ahora YouTube.
Sí.
L. He wants you to say the dogs of Curros don't let me sleep.
Oh my God.
But because you say L, you say the hair of my ass don't let me sleep.
Very funny. Very funny. คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่ม แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญในคลิปนี้ด้วยนะคะ Gracias พูดถูกไหม
De
Gracias.
De
nada.
Gracias.
nada.
Gracias.
De nada. <laughs>
Sí, de nada, Cari.
De nada.
Vale. Adiós.
Adiós.
Adiós, hasta luego.
Adiós. ¿Qué es esto?
Micro.
¡Oh! ¡Qué profesional!
Qué rápido no grabo.
โอเค
La palabra palabra está aquí. Ya.
Pero
Es que tiene la risa, no
ya, pero no es que tú estamos rectos, tú estás así.
เออนั่นแหละนั่นอย่างนั้นแหละ แปลว่า freak แปลว่า nerd
Uy, ¿qué?
No se escucha eso.
¡Corte! ¡Corte!
ก็เจ
Cut.
เลย แล้ว what about this
Same.
อ๋อ